สวัสดีครับ มาเจอกันที่ พี ที เอส Farm นะฮะ วันนี้นะครับไม่มีอะไรมากแต่อยากเป็นกำลังใจให้เพื่อนชาววัวนะฮะ ใครที่ตัดสินใจเลี้ยงวัวนะฮะไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ วัวเนี่ย เลี้ยงไปฮะ ผมเลี้ยงมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแหละ ตั้งแต่ผมยังจำความได้เลย เด็กมากฮะตอนนั้นอยู่เลี้ยงวัวเป็นปสามมั้งครับ ตอนนั้นพ่อมีวัวเยอะพ่อเป็นนายฮ้อยนะครับ เลี้ยงประมาณ สามสิบสี่สิบ ตัวเหมือนกันครับ สมัยก่อน อยู่ที่อุบลราชธานีนะครับ ตอนเด็กตอนตอนเด็กก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกก็เลี้ยงตามที่พ่อให้เลี้ยงนะแต่ตอนนี้นะฮะเวลาโตขึ้นมาเรามีการมีงานทำแล้ว ก็คิด ย้อนกลับไปตอนเด็กว่าเออ ตอนเด็กพ่อเราเลี้ยงวัวเราก็เลยคิดอยากจะมาเลี้ยงเหมือนพ่อบ้าง ซึ่งตอนเด็กเราเลี้ยงแบบปล่อย แต่ ตอนนี้ผมมาเลี้ยงแบบพัฒนาการใหม่ คือการ ขังไว้ในคอกนะมีเวลาก็ค่อยไปปล่อย และก็ ปลูกหญ้าเนเปียครับ เนี่ยคิดคือปลูกหญ้าเนเปีย แล้วก็เนี่ยฮะให้กินเนี่ยเหมือนตอนนี้นะครับเนี่ยเนี่ยดู ดูหญ้าเนเปียที่ผมบดนะครับเนี่ย บดให้น้องวัวกินชอบมากนะครับ แก่ๆก็หวานครับบดได้เครื่องบดบดดีบดละเอียดนะครับ อยากเป็นกำลังใจให้ชาววัวนะไม่ต้องไปท้อนะ ราคาวัวจะยังไงไม่ต้องไปใส่ใจครับ วัวคือวัวเรา ขายก็เราขาย วัวลงเราไม่ต้องขายครับวัวลงเราซื้อ ซื้อเลย เชื่อผมว่า สิบปีเดี๋ยวมันขึ้นเอง ไม่ <laughs> ต้องเสียเรียกเลี้ยงเลี้ยงด้วยความรักนะฮะอย่าไปเลี้ยงเพื่อหวังกำไร อย่าไปเลี้ยงเพื่อกำหนดกำหนดอนาคตตัวเองว่า เอออยากมีรายได้เท่านั้นไม่มีครับเลี้ยงวัวรายได้น้อยครับรายได้น้อย แต่ถ้า เราค่อยๆเลี้ยงค่อยๆพัฒนาไปแล้วก็สะสมไปเรื่อยครับอย่าไปเร่งรีบขายผมเคยแล้ว ตอนที่พ่อส่งให้เรียนนะฮะ รีบขายเลยโอ้โหพ่อค้าคนกลางก็มากดราคาเอาไปพ่ออยากใช้เงินเท่านี้อยากขายเท่านี้แต่มันขายไม่ได้ครับเพราะว่าเราอยากได้ และเราอยากขายมันเลยขายไม่ได้ เงินก็ไม่ได้ตามที่เราต้องการนะ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ชาววัวนะครับอย่าไปท้อครับนี่ดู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 ของผมเนี่ย ไม่ได้คิดอะไรมากครับตอนนี้ตอนนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีการไม่มีงานทำงานแล้วก็ทำนะครับ วัวเราก็เลี้ยงนะฮะ ถ้าเวลาไม่เยอะก็ฝากคนเฒ่าคนแก่เลี้ยงนะฮะแล้วก็ให้ตังค์คนเฒ่าคนแก่ ให้ค่าเลี้ยงไปนะครับ แล้วก็ที่ดีก็บางทีก็เอาไปฝากชาวบ้านไว้ก็ได้ผมก็ฝากไว้ครับชาวบ้านไว้หลายตัว แต่ที่มีเองอยู่ในคอกตัวนี้ก็ สิบหกตัวครับที่เลี้ยงอยู่ตัวนี้ ที่เลี้ยงแบบนี้นะฮะเลี้ยงให้อาหารขุน ไม่เชิงขุนฮะหัวอาหารนี่ผมไม่ได้เลี้ยงเลยนะเนเปียอย่างเดียวครับ แล้วก็ฟางกลางคืนเนเปียกลางวันนี้ถามว่าอ้วนไหมมันก็พอดูได้นะครับไม่ขี้เหร่ครับเนี่ยดูเลยครับ ดูเลยไม่ขี้เหร่สักตัวครับ เนื้อหนังดี ผิวสวยนะครับ กำลังใจเราก็จะมี นะฮะในการเลี้ยง ไม่ต้องไปวิตกกังวลกับราคา ไม่ต้องไป เขาเรียกว่ายังไงอะ กดดันตัวเอง กับเรื่องอื่น ตอนเด็กไม่เคยคิดนะฮะ ตอนเด็กนี่วัวตัวละเนี่ยผมจำได้ตัวละ สองพันห้าร้อย ถ้ามาเทียบตอนนี้นะวัว สองพันห้าร้อย ตอนนี้ผมอายุ สามสิบเอ็ด ปี เมื่อย้อนไป สิบห้า สิบห้า ปีที่แล้วนะครับ สิบห้า ปี ยี่สิบ ปีที่แล้ว วัวตัวละ สองพันห้าร้อย นะครับ เนี่ยเลยเท่านี้ สองพันห้าร้อย เนี่ยฮะรุ่นเนี้ย สองพันห้าร้อย เนี่ยเนี่ยตัวสีแดงเนี่ย เนี่ยฮะ แต่ถามว่าตอนนี้ซื้อได้ไหมครับ สองพันห้าร้อย ซื้อไม่ได้นะครับเนี่ย เราย้อนกลับไป ยี่สิบ ปี ตัวนี้ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ถ้าเราย้อนไปอีก อีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า ตัวนี้ผมว่า สองแสนห้าหมื่น ได้ครับ เนี่ย แต่ว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของอนาคต ไม่มีใครรู้ครับว่าอนาคตมันจะเป็นไง ตอนเด็กผมก็ไม่เคยรู้ว่าอนาคตว่าวัวจะตัวละ สองหมื่นห้าพัน ไม่เคย ตอนนั้นจำได้เลยขาย โห สองพันห้าร้อย โห เสียดายจัง สองพันห้าร้อย พ่อบอก โอ้ วัว สองพันห้าร้อย ได้ราคาดีจัง <laughs> ตอนนี้นี่ ตัวละ สองหมื่นห้าพัน โอ้โห เนาะ ถ้าตอนนั้น สามสิบสี่สิบ ตัวนะ ไม่ขายนะ เลี้ยงมาจนทุกวันนี้นะ ถ้าไม่ขายนะ ตอนนั้นถ้าพ่อไม่ขาย ตอนนั้นป่านนี้ สามสิบสี่สิบ ตัว ตัวละ สองหมื่นห้าพัน เป็นเงินเท่าไหร่แล้ว แต่ณตอนนั้นไม่ขายก็ไม่ได้ครับ ต้องส่งลูกเรียนนะ ขายวัวส่งควายเรียนเนี่ย อันนั้น อันนั้น อันนั้นเรื่องของแต่ก่อนนะ แต่เมื่อไหร่ก็เรียนจบนะ ทำให้พ่อภูมิใจแล้ว ไม่มีปัญหาแล้ว สบาย ทุกวันนี้ก็มีงานทำแล้ว แล้วก็มาเลี้ยงวัว ตามรอยเดิมของพ่อ เนี่ยฮะ เลี้ยงตามรอยเดิมที่เราเคยทำมาตอนเด็ก เพราะว่าตอนนี้เรามีงานทำแล้ว เราอยากทำเหมือนก่อน ก็เป็นความสุขดีนะฮะ เลี้ยงให้มีความสุข แค่นั้นเองครับ เนาะ เอาง่ายๆนะครับ แค่นี้เองนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ เพื่อนชาววัวจาก พี ที เอส Farm ครับ